ค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อิงจะมาสอนทุกคนในบทที่แปดนะคะ แต่วันนี้นะคะ อิงขอเขียนไว้ก่อนนะคะ เขียนทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าบทที่แปดน้องเยอะเกินค่ะ บทที่แปดนะคะ ก็คือการวางแผนการควบคุมการผลิตนั่นเองค่ะ จะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ การพยากรณ์ความต้องการการคาดหมายนะคะ การหาต้นทุนที่จะเกิดขึ้นแยกออกเป็นสองหัวข้อค่ะ คือค่าแรงใช้วันปกติและค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาคงเหลือนั่นเองค่ะ และสองนะคะ ก็คือการจัดลำดับการผลิตค่ะ มีอยู่สอง สามวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เอฟ ซี เอฟ เอส นะคะ เข้าก่อนออกก่อนและ เอส พี ที ก็คือใช้เวลาทำงานสั้นที่สุดผลิตก่อนนั่นเองค่ะ และ ดี ดี นะคะ ใช้เวลาส่งมอบที่เร็วที่สุดผลิตก่อนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวนี้อิงสรุปจากโจทย์มานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเราดึงมาจากโจทย์เลยนะคะ หนึ่งค่ะ สินค้าหนึ่งหน่วยหรือหนึ่งชิ้นนะคะ ใช้เวลาในการผลิตเท่าไหร่ ก็คือดึงมาจากโจทย์เลยค่ะ หนึ่งจุดหก ชั่วโมงนะคะ สองค่ะ คนงานนะคะทำงานวันละกี่ชั่วโมงค่ะ คนงานนะคะทำงานวันละกี่ชั่วโมง วันละแปดชั่วโมงดึงมาจากโจทย์ค่ะ และสามนะคะ หนึ่งวันคนทำงานทำงานได้วันละกี่ชิ้น เราก็จะเอาแปดหาร หนึ่งจุดหก เท่ากับห้าชิ้นต่อหนึ่งวันนั่นเองค่ะ และสี่นะความต้องการเฉลี่ยของสินค้าต่อวันค่ะ เท่ากับห้าสิบห้าชิ้นตัวนี้ดึงมาจากโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ห้าค่ะ ต้องใช้คนในการทำงานเท่าจำนวนเท่าใดนะคะ เราก็จะเอาห้าสิบห้าหารห้าค่ะ ก็จะได้อยู่สิบเอ็ดคนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การเชื่อมโยงของแต่ละข้อนะคะ ข้อที่สามนะคะ จะเชื่อมโยงกับหนึ่งและสอง และข้อที่ห้านะคะ จะเชื่อมโยงกับข้อที่สามและสี่นั่นเองค่ะ เรามาดูการหาค่าแรงในวันปกติกันก่อนนะคะ สูตรก็คือจำนวนนะคะ แรงงานคูณกับวันทำงานรวมนะคะ คูณค่าจ้างรายวันค่ะ เราก็ดึงมาเลยนะคะ สิบเอ็ด คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่นะคะ คูณสี่สิบ เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายในการเก็บสินค้าคงเหลือนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันห้าช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งเดือนค่ะ ช่องที่สองความต้องการคาดหมายค่ะ และช่องที่สามนะคะ วันทำงาน ช่องที่สี่จำนวนที่ผลิต และช่องที่ห้าสินค้าคงเหลือจะมี ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง นะคะ ซึ่ง ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง นี้คือต้นงวดและปลายงวดนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความต้องการคาดหมายนี้เราเอามาจากไหน ตัวนี้เรามาจากโจทย์นะคะ แล้วก็วันทำงานตรงนี้นะคะ เราก็เอามาจากโจทย์ค่ะ จำนวนที่ผลิตนะคะ เรานำค่ะ ยี่สิบสอง วันนี้นะคะ วันทำงานค่ะ คูณกับ ห้าสิบห้า นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยของเราค่ะ ก็จะได้ตามตารางนี้เลยค่ะ ค่ะและตอนตอนนี้นะคะ ถ้า หาต้นงวดค่ะ ต้นงวดของเดือนมกรานะคะ จะยังไม่มีค่ะ เพราะเรายังไม่ทราบของเดือนธันวานั่นเองนะคะ เราก็จะมีปลายงวดของเดือนมกราก็คือหนึ่ง สองร้อยสิบ บาท สองร้อยสิบ นั่นเองนะคะ สองร้อยสิบ มาจากไหนก็คือมาจาก หนึ่งพัน ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท ก็จะได้ สองร้อยสิบ บาท และเราก็จะดึงนะคะ สองร้อยสิบ บาทมาเป็นต้นงวดของเดือนกุมภาเอามาบวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาจากไหนมาจาก แปดร้อย ลบกับ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะบวกกันแล้วก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ตามตารางนี้เลยนะคะ แล้วอิงจะมายกตัวอย่างของเดือนมีนาคมและ เมษายนนะคะ สองตัวนี้จะเหมือนกันนะคะ ถ้าตัวเลขเริ่มเหมือนกันนะคะ เราจะนำมาลบทันทีเลยค่ะ และต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาสินค้าคงเหลือนะคะ สูตรก็คือสินค้าคงเหลือต้นงวดคูณกับต้นทุนสินค้าคงเหลือ งวดหรือเดือนนั่นเองค่ะ เท่ากับนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จากตรงนี้เลยค่ะ คูณ ห้า เท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้นทุน ที่เกิดขึ้นนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ค่าแรงในวันทำงานปกตินะคะ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ และ สอง ค่ะ ค่าใช้จ่ายเก็บสินค้านะคะ คงเหลือค่ะ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ รวมแล้วอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสามสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของที่สองเลยนะคะ การจัดลำดับการผลิตค่ะ จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะคะ เอฟ อี เอฟ ซี เอฟ เอส นะคะ แล้วก็ เอส พี ที แล้วก็ ดี ดี นั่นเองค่ะ สูตรจะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะมาหาตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี เอฟ เอส นะคะ ตัวนี้ค่ะ เอฟ ซี เอฟ เอส นะคะ ก็คือ เข้าก่อนออกก่อนนะคะ เราจะดึงมาตามตารางนี้เลยค่ะ วันสำเร็จ วันสำเร็จนี้นะคะ เราดึงเอ้ยลำดับงานค่ะ เราดึงมาจากโจทย์เลย แล้วก็วันส่งมอบเราดึงมาจากโจทย์ แล้วก็วันปฏิบัติงานเราก็ดึงมาจากโจทย์เลยนะคะ ตัวนี้วันสำเร็จนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่ วันปฏิบัติงานค่ะสำเร็จสองวันนะคะ เราก็จะส่งมอบภายในวันที่เจ็ดนะคะ ก็จะมีวันล่าช้าอยู่ศูนย์วันค่ะ เพราะว่าน้องไม่มีวันล่าช้าเพราะน้องส่งก่อนนะคะ แล้วก็ ตัว B นะคะ วันปฏิบัติงานแปดนะคะ แล้วก็วันสำเร็จงานค่ะ เราต้องบวกกับงาน A ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้างาน A ยังไม่เสร็จงาน B ก็ยังไม่สามารถทำได้ค่ะ ก็จะเป็นวันสำเร็จนะคะ สิบวันค่ะ แล้วก็วันส่งมอบจะเป็นวัน สิบหกวันนะคะ วันล่าช้าก็เลยจะมีศูนย์ค่ะ และต่อมานะคะ C ค่ะ สี่วันในการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ตัว B ยังไม่เสร็จนะคะ B ใช้เวลาในการทำงานนะคะ สิบวัน เราจะเอามาบวกกับสี่นะคะ จะเป็น สิบสี่ แล้วก็วันส่งมอบจะอยู่ที่ สี่วัน ตัวนี้จะมีวันล่าช้าอยู่ สิบวันนะคะ แล้วก็เราก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ เกณฑ์ที่ใช้ในการวัดประสิทธิภาพการผลิตนะคะ ก็คือเวลาเฉลี่ยของงานแต่ละงานนะที่อยู่ในระบบการผลิต เราจะนำมาจากสูตรข้างต้นข้างบนนี้เลยค่ะ สามสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือนะคะกอไก่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร หก เท่ากับ ยี่สิบ วัน และขอไข่นะคะ ค่าเฉลี่ยของจำนวนงานในระบบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองจุดเก้าสองหก หรือ สองจุดเก้าสาม งานนั่นเองค่ะ และคอควายนะคะ ค่าเฉลี่ยของวันที่ทำงานล่าช้านะคะกำหนดจากกำหนดนะคะ ก็คือ ห้าสิบสี่ วันหาร หก นะคะ ก็จะได้ เก้า วันนั่นเองค่ะ และต่อมาเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวที่สองค่ะ เอส พี ที นะคะ ก็จะมี ห้า ช่องเหมือนกันค่ะ ลำดับงานนะคะ ไอ้ เอส พี ที ตัวนี้นะคะ จะใช้เวลาทำงานสั้นที่สุดผลิตก่อนนะคะ เราก็จะไปดูจากโจทย์เลยค่ะ ว่าจากโจทย์ตัวไหนใช้เวลาในการทำงานนะคะ สั้นที่สุดเราก็จะดึงมาเลยค่ะ ตัวนี้อิงดึงมาแล้วนะคะ ก็คือ A C E B D F นะคะ ก็คือวันปฏิบัติงาน สอง สี่ ห้า แปด สิบ และ สิบสอง ค่ะ แล้วเราก็จะทำนะคะ วันส่งมอบเราก็จะดึงมาจากโจทย์เหมือนกันค่ะ เจ็ด สี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด เอ้ย สิบเจ็ด และ สิบแปด นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ วันสำเร็จงานค่ะ สอง วัน และ A นะคะ สอง วัน วันส่งมอบ เจ็ด วัน แล้วก็จะมีวันจำนวนล่าช้าอยู่ ศูนย์ วันนะคะ ตัวนี้ C ค่ะ วันปฏิบัติงาน สี่ วัน บวกกับอีก สอง วันของ A ก็จะเป็น หก วัน เราจะส่งมอบงานวันที่ สี่ นะคะ เราจะมีวันล่าช้าอยู่ สอง วันค่ะ แล้วเราก็จะทำตามนี้เลยนะคะ เรามาดูการวัดประสิทธิภาพกันนะคะ กอไก่ค่ะ วัดเวลาเฉลี่ยนะคะ ต่อวันค่ะ หนึ่งร้อยแปด หาร หก เท่ากับ สิบแปด วัน และขอไข่นะคะ วัดค่าเฉลี่ยงานนะคะ หนึ่งร้อยแปด หาร สี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองจุดหกสาม งานค่ะ และคอควายนะคะ วัดค่าเฉลี่ยวันล่าช้าต่อวันค่ะ สี่สิบ หาร หก เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด วันนั่นเองค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ การหา ดี ดี ค่ะ จะมีอยู่ ห้า ช่องเหมือนกันค่ะ ดี ดี นี้นะคะ จะใช้วันส่งมอบที่เร็วที่สุดในการผลิตก่อนค่ะ อิงก็จะดึงจากโจทย์มานะคะ C A E B D และ F นะคะ วันปฏิบัติงานเราก็จะดึงมาจากโจทย์เหมือนกันค่ะ สี่ สอง ห้า แปด สิบ และ สิบสอง นะคะ วันสำเร็จนะคะ และวันส่งมอบค่ะ วันส่งมอบเราก็จะดึงมาจากโจทย์เหมือนกันค่ะ สี่ เจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด นะคะ เราจะมาดูวันสำเร็จงานกันก่อนนะคะ C ค่ะ ปฏิบัติงาน สี่ วัน สำเร็จงาน สี่ วัน ส่งมอบ สี่ วัน ก็จะมีวันล่าช้าอยู่ ศูนย์ วันค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะมี ศูนย์ วันหมดเลยค่ะ เพราะว่าน้องส่งงานก่อนกำหนดนั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของงานที่ปีลำดับงานที่ของ B นะคะ ปฏิบัติงาน แปด วัน วันสำเร็จนะคะ สิบเอ็ด วันค่ะ เพราะว่าเราต้องรองาน E เสร็จก่อน เราก็จะเอา แปด บวก สิบเอ็ด ได้ สิบเก้า แต่มีกำหนดส่งในวันที่ สิบหก ซึ่งเราส่งไม่ทันค่ะ ก็จะมีวันล่าช้าอยู่ สาม วัน ตามนี้เลยค่ะ กอไก่เราจะมาดูในส่วนของวัดประสิทธิภาพนะคะกอไก่ค่ะ วัดค่าเฉลี่ยต่อวันนะคะ หนึ่งร้อยสิบ หาร หก เท่ากับค่ะ สิบแปดจุดสามสาม และขอไข่นะคะ วัดค่าเฉลี่ยของงานค่ะ หนึ่งร้อยสิบ หารกับ สี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองจุดหกแปด ค่ะ และข้อควายนะคะ วัดค่าเฉลี่ยวันล่าช้าต่อวันนะคะ สามสิบแปด วัน หาร หก ค่ะ เท่ากับ หกจุดสามสาม ค่ะ ค่ะ เรามาดูตารางการเปรียบเทียบกันเลยนะคะ จะมีอยู่ สี่ ช่องค่ะ วิธีจัดลำดับงานและเวลาเฉลี่ยวันต่อวันนะคะ ค่าเฉลี่ยต่องาน และค่าเฉลี่ยล่าช้าต่อวันค่ะ เอฟ ซี เอฟ เอส นะคะ ยี่สิบ วันค่ะ ค่าเฉลี่ยต่องานนะคะ สองจุดเก้าสาม และค่าเฉลี่ยวันล่าช้า เก้า วันนั่นเองค่ะ เอส พี ที นะคะ วันทำงานค่ะ สิบแปด วัน จะได้งานอยู่ สองจุดหกสาม และวันล่าช้า หกจุดหกเจ็ด และ ดี ดี นะคะ วันทำงานค่ะ สิบแปดจุดสามสาม วันค่ะ และค่าเฉลี่ยงานนะคะ สองจุดหกแปด ค่ะ และค่าเฉลี่ยล่าช้านะคะ ต่อวัน หกจุดสามสาม ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าอันไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันค่ะ มากและน้อยกว่ากันนะคะ สรุปเลยนะคะ วิธีที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุดนะคะ ก็คือวิธี เอฟ ซี เอฟ เอส นั่นเองค่ะ และวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็คือวิธี ดี ดี นั่นเองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ